สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับ guitar basic dot net นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเพลงไม่บอกเธอนะครับ เพลงไม่บอกเธอก็คือในที่นี้นะครับผมจะนะครับลดคีย์ลงมานะครับลด เสียงลงมานะครับสอง นะครับสองเสียงด้วยกันนะครับ ปกติจะเล่น E ครับผม นะครับคีย์ E นะครับ ตำแหน่งที่เล่นปกติ นะครับลักษณะนี้ครับ นะครับลักษณะนี้สำหรับมือใหม่แล้วก็อาจจะนะครับลำบากนิดนึงนะครับในการวางมือนะครับ ประกอบกับว่าเพลงนี้ใช้โทนเสียงค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ เราปรับลดลงมาสองคีย์นะครับ ปรับลดลงมาสองคีย์ E นะครับ C แล้วก็ ขออภัยครับ E D แล้วก็ C นะครับสอง นะครับ อ่ะคอร์ดที่เล่นนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในช่วง Intro นะครับ นะครับ ก็จะมีคอร์ด C ครับ นะครับ คอร์ด C ก็คือจับปกติฮะคอร์ด C แต่ว่าเราจะทำการปล่อยนิ้วชี้นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของนะครับ C นะครับ Major เซเว่น นั่นเอง นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนะครับคอร์ด A minor นะครับ จับคอร์ด A minor แต่ว่านะครับเราปล่อยนิ้วชี้อีกเหมือนกันนะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด F major เซเว่น นะครับ นะครับ คอร์ด F major เซเว่น ในที่นี้ก็คือนะครับเราจะทำการจับคอร์ดแบบย่อนะครับ นะครับก็คือนะครับสายที่สองนะครับ สายที่สองเฟรตที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของนะครับ สายที่สามนะครับเฟรตที่สอง ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของสายที่สี่ครับเฟรตที่สามนะครับ จับคล้ายๆกับคอร์ด C นะครับเพียงแต่ว่า ครับเราเลื่อนมือลงมานะครับ นะลักษณะ ต่อไปก็เป็นคอร์ด G ครับคอร์ด G ก็ง่ายๆนะครับ นะครับกดนะครับสายที่หกเฟรตที่สามเอาไว้นะครับแล้วก็ดีดลงมานะครับต่อไปตำแหน่งนะครับในการดีดนะครับ อย่างคอร์ด C ก็นะครับ นะครับในที่นี้ก็ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับดีดลงไป นะครับคอร์ด นะครับ A minor ก็เหมือนกันนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ คอร์ด F นะครับในที่นี้ก็คือสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับตั้งแต่สาย สี่ ลงไป นะครับต่อไปก็เป็นคอร์ด G คอร์ด G ก็ตั้งแต่สายหกลงไป นะครับดีทั้งหมดเลย นะครับ ต่อไปเราก็มาดูนะครับว่านะครับ คอร์ดแต่ละคอร์ดเนี่ยนะครับ เขาเล่นกันยังไงนะครับจริงๆตัวเมโลดี้หรือว่าตัวโน้ตที่เล่นเนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะตัดนะครับให้เหลือนะครับให้ ใช้เฉพาะโน้ตตัวหลักๆนะครับพอสำหรับมือใหม่นะครับ ต่อไปนะครับให้เราทำการจับจับคอร์ด C ไว้นะครับนะครับ แล้วก็นะครับต่อไปก็เล่นนะครับสายที่สี่ครับ สองครั้งนะฮะ ต่อไปเล่นสายสามสายเปล่า นะฮะเสียงก็จะมีลักษณะนี้นะครับ นะครับสายสี่แล้วก็สายสามนะครับ นะครับต่อไปก็ดีดตั้งแต่สายที่ห้าลงไป นะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสายที่สอง นะครับดีดสายเปล่าสายที่สองนะครับสามครั้ง หนึ่ง สอง สามแล้วก็ กดนะครับ สายที่สองเฟรตที่หนึ่งเอาไว้นะครับ นะครับแล้วก็จบที่นะครับสายสามสายเปล่านะครับ เดี๋ยวทวนนะครับสำหรับสายสอง นะครับลักษณะนี้ นะครับต่อไปนะครับ ลักษณะการวางมือก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับเล่นสายที่สี่นะครับ เหมือนเดิมฮะสองครั้งแล้วก็สายที่สามหนึ่งครั้งนะครับ นะครับลักษณะนี้ นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ A minor นะครับก็ให้เราทำการเลื่อนนะครับ ตำแหน่งนะครับของนิ้วนางนะครับมากดนะครับตรงนี้นะครับ สายที่สามเฟรตที่สองนะครับแล้วก็ดีดตั้งแต่สายห้าลงไป นะครับลักษณะนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับต่อไปเล่นสายที่สองนะครับเหมือนเดิมฮะสามครั้ง นะครับลักษณะนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวทวนนะครับก่อนที่จะขึ้น A minor นะครับก็เล่นนะครับ สายที่สี่สองครั้ง แล้วก็ A minor นะครับทีนี้ นะครับสายที่สองเนี่ยนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็นะครับ เฟสที่หนึ่งสายสอง ต่อไปเล่นสายที่สามนะครับ นะครับสายที่สามตรงนี้จะไม่ใช่ไม่ใช่สายเปล่าละนะครับ จะเป็นตำแหน่งของนะครับสายที่สามนะครับเฟสที่สอง ต่อไปนะครับ นะครับให้เราทำการนะครับ ปล่อยนะครับ ปล่อยนิ้วนางขึ้นมานะครับปล่อย ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเหมือนเดิมครับเล่นนะครับสายที่สี่ใหม่นะครับสองครั้ง นะครับ สี่ สี่ สามนะครับ แต่สายที่สามจะเป็นสายเปล่านะครับ ต่อไปก็จะเป็น F major เซเว่นครับวางมือลงไปนะครับดีดตั้งแต่สายสี่ลงไป นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับคอร์ด F เนี่ยเราจะเล่นสายที่หนึ่งนะครับ สายเปล่าสายที่หนึ่งนะครับ สามครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดนะครับ นิ้วชี้ลงไปนะครับ นะครับที่สายหนึ่งด้วยนะครับลักษณะนี้นะครับ กดปิดลงไปนะครับ นะครับสายเปล่านะครับสายที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามจากนั้นก็กดนะครับสายหนึ่งนะครับ เฟรตที่หนึ่งไว้แล้วก็ดีด จากนั้นเล่นสายสอง นะครับเดี๋ยวผมทวนนะครับ นะครับลักษณะนี้นะครับ นะครับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนะครับการเล่นสายที่สามนะครับ นะครับรูปฟอร์มเดิมนะฮะยังอยู่ที่ F เนี่ย ก็สายที่สามนะครับสองครั้ง จากนั้นสายที่สองนะครับ ครับ เสียงจะเป็นลักษณะนี้ ต่อไปเล่นคอร์ด G ครับ กดนะครับ สายที่หกเฟรตที่สามเอาไว้นะครับ แล้วก็ดีดลงไปนะครับ จากนั้นเหมือนเดิมครับสายที่หนึ่งนะครับก็เล่นสามครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สามจากนั้นกดนะครับ สายที่หนึ่งนะครับเฟรตที่หนึ่งครับ แล้วก็เล่น นะครับ จากนั้นเล่นสายที่สองเฟรตที่สามครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Intro นะครับ นะครับอันนี้เราจะใช้ปิกก็ได้ไม่ใช้นะแล้วแต่นะครับ อันนี้คือในส่วนของ Intro นะครับหวังว่าคงไม่ยากนะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ ขอบคุณครับ